ครับสวัสดีครับ กลับมาพบกับผมมิสเตอร์รอยนะที่ช่อง Soccer Sniper เป็นประจำทุกวันเหมือนเคย ก็จะคอยหาสถิติหาข้อมูลหาอัปเดตตัวผู้เล่นดีๆ มาฝากคุณผู้ชมคุณผู้ฟัง ทุกท่านเอาไว้เป็นข้อมูลในการตัดสินใจในทุกๆค่ำคืน วันนี้เดินทางมาถึงวันที่ 28 กุมภานะ เผลอแป๊บเดียวนะก็สิ้นเดือนกุมภาแล้วเนาะไม่เหมือนเดือนมกราคมนะมกราคมนี่มันดูนานๆเลยนะ ส่วนเดือนกุมภาแป๊บเดียววันนี้วันที่ 28 แต่ว่าเดือนกุมภาของปีนี้มี 29 วันนะก็เหลือพรุ่งนี้อีกวันหนึ่งนะสำหรับเดือนกุมภานะเดือนกุมภานี่ก็จะมีอะไรอ่ะ4 ปีมีทีนะวันที่ 29 วันนะ3 ปีมี 28 วัน และปีที่ 4 จะเป็น 29 วันจำง่ายๆ ปีไหนที่มี 29 วันก็คือปีที่มีโอลิมปิกเนาะเราคนดูกีฬาก็จำง่ายๆอย่างนี้แล้วกันนะอย่างสมมติโอลิมปิกปี 2000 ก็จะเป็นปีที่มี 29 วันสำหรับเดือนกุมภาวันนี้ ปีนี้นะมีโอลิมปิกกลางปีที่ปารีสนะก็จะเป็นปีที่เดือนกุมภามี 29 วันก็ จุดสังเกตเล็กๆ น้อยๆเนาะก็ฝากกันไว้นะอ่ะวันนี้วันที่ 28 แล้ววันนี้เลือกคู่นี้มาคุยกันนะเป็นกลางสัปดาห์ที่ไม่มีฟุตบอลยุโรปนะก็จะเป็น FA ครับนะวันนี้เป็นคู่ระหว่างลิเวอร์พูลเจอกับเซาท์แฮมป์ตันวันนี้เล่นกันที่บ้านของลิเวอร์พูลสนามแอนฟิลด์เตะกันเวลาตี 3เดี๋ยวก่อนที่จะไปดูข้อมูลของคู่นี้ผมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนช่อง Soccer Sniper เป็นกำลังใจให้ผมหน่อยเนาะเดี๋ยวกดแล้วไปดูกันว่าคู่นี้มีข้อมูลอะไรที่น่าสนใจกันบ้าง ลิเวอร์พูลเจอกับเซาท์แฮมป์ตันวันนี้เป็น FA ครับรอบ 5 รอบ 5 ก็คือรอบ 16 ทีมสุดท้ายเนาะตอนนี้ลิเวอร์พูลลุ้น 4 แชมป์เลยนะ ได้ไปแล้วแชมป์หนึ่งนะเมื่อช่วงสุดสัปดาห์ได้คาราบาวครับไปแล้วสำหรับลิเวอร์พูลส่วนเซาท์แฮมป์ตันก็เพิ่งจะตกชั้นจากพรีเมียร์ลีกไปฤดูกาลที่แล้วสดๆร้อนๆเลยนะ ตอนนี้ก็หล่นลงไปอยู่ที่แชมเปี้ยนชิพนะ วันนี้เล่นกันที่สนามแอนฟิลด์นะที่เมืองลิเวอร์พูล 10 องศาวันนี้ แล้วก็อาจจะมีฝนโปรยปรายลงมาด้วยนะ มาดู head to head กันหน่อย Head to Head ของคู่นี้ 6 แมตช์หลังสุดลิเวอร์พูลเจ้าบ้านทำได้ดีกว่านะลิเวอร์พูลชนะไป 4 เสมอกัน 1 ครั้ง แล้วก็ เซาท์แฮมป์ตันชนะได้ 1 ครั้งนะ นัดล่าสุดที่เจอกันนี่คือในพรีเมียร์ลีกฤดูกาลที่แล้วเนาะเซาท์แฮมป์ตันเล่นในบ้านเสมอกับลิเวอร์พูลไป 4-4 นะช่วงนั้นช่วงท้ายฤดูกาลแล้วเนาะ 28 เดือนพฤษภา ก็เป็นทาง Head to Head ที่ลิเวอร์พูลเหนือกว่าค่อนข้างเยอะเลยนะ ชนะไป 4 จาก 6 ครั้งเลยนะเซาท์แฮมป์ตันชนะนี่ต้องย้อนกลับไปนู่นเลยปี 2021 นะวันนั้นเซาท์แฮมป์ตันเล่นในบ้านชนะไป 1-0 นะแต่หลังจากนั้นมานี่ลิเวอร์พูลเก็บเรียบเลย 4 นัด แล้วก็มาเสมอกันนัดล่าสุดที่ผ่านมา มาดูฟอร์ม 6 แมตช์หลังสุดของทั้ง 2 ทีมกัน ลิเวอร์พูล 6 แมตช์หลังสุดทำได้ดีเลยแพ้นัดเดียวเท่านั้นเองนะก็คือแพ้อาร์เซนอลไป 3-1 แต่หลังจากแพ้อาร์เซนอล 3-1 นี่ชนะเบอร์ลี่ 3-1 ชนะเบรนท์ฟอร์ด 4-1 ชนะลูตัน 4-1 นะเจอคู่แข่งไม่ค่อยแข็งนะแต่ก็ยิงแหลกลานเลยนะยิง 4 ยิง 4 ยิง 3 มาสะดุดนัดล่าสุดเนาะเสมอกับทางเชลซีในเวลาแล้วก็ช่วงต่อเวลา ยิงได้ 1 ลูกจากเวอร์จิลฟานไดนะก็คว้าแชมป์นะแอดคัพไปนะคาราบาวครับก็เป็นถ้วยแรกของลิเวอร์พูลนะยังอยู่ในฟอร์มที่ดีเนาะส่วนทางเซาท์แฮมป์ตันทีมเยือนอยู่ในช่วงที่ดูไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะ6แมตช์หลังสุดนี้ชนะ 3 แล้วก็แพ้ 3 โดยที่ 2 นัดหลังสุดเล่นในบ้านทั้ง 2 แมตช์เลยแพ้ทั้ง 2 แมตช์เลยนะในแชมเปี้ยนชิพนะแพ้ฮัลซิตี้ 2-1 และนัดล่าสุดเจอกับมิลวอลก็แพ้มิลวอลไป2-1 ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะ2แมตช์สุดท้ายแพ้มาทั้ง 2 แมตช์เลยนะและเล่นในบ้านด้วยนะวันนี้ออกมาเยือนแอนฟิลด์น่าจะลำบากสำหรับเซาท์แฮมป์ตัน มาดูฟอร์มการเป็นทีมเหย้าทีมเยือนกันลิเวอร์พูลเล่นในบ้านไม่ต้องสืบนะเล่นในแอนฟิลด์6แมตช์ชนะ 6 แมตช์รวดเลยชนะนิวคาสเซิลฟูแล่มนอริชเชลซีเบอร์ลี่แล้วเหยื่อรายล่าสุดก็คือลูตันทาวนะยิงเยอะตลอดนะเวลาเล่นในแอนฟิลด์นะอย่างน้อยๆมี 2 มี 3 นะทะลุไป 5 ก็มีนะวันนั้นเจอนอริชใน FA ครับนัดล่าสุดก็อัดลูตันไป 4 อัดเบอร์ลี่ 3 อัดเชลซีไป 4 นะโอ้เรียกว่าเล่นในแอนฟิลด์นี่ฟอร์มระดับเทพนะสำหรับลิเวอร์พูลส่วนเซาท์แฮมป์ตันเวลาออกไปเยือนอ้าวทำไมตัวเลขมันดูดีขึ้นมาเลยนะออกไปเยือนนี่6แมตช์หลังสุดชนะ 3 เสมอ 2 แพ้ 1 นะนัดล่าสุดที่ออกไปเยือนก็เล่น กับเวสต์บรอมวิชนะชนะไป2-1 แต่ 2 นัดหลังสุดที่ดูเมื่อกี้นะไม่ดีนะอุตส่าห์เล่นในบ้านด้วยนะเจอมิวอลกับเจอเฮาแพ้คาบ้านทั้ง 2 แมตช์เลยอ่ะทางลิเวอร์พูลดีกว่าแน่นอนอ่ะฟอร์มการเล่นในบ้านเนาะเล่นในแอนฟิลด์ชนะ 6 แมตช์รวดเลยมาดูค่าเฉลี่ยประตูได้เสียกัน ลิเวอร์พูล 40 เกมยิง 101 เรียบร้อยแล้วนะ 100 ประตูเสียแค่ 39 ส่วนเซาท์แฮมป์ตัน 38 เกมยิงไป 74 เสีย 46 นะเฮ้ยตัวเลขของเซาท์แฮมป์ตันก็ไม่แย่นะยิงเฉลี่ยนัดละเกือบ 2 ลูกเลยนะแต่ว่านั่นเป็นเกรดในระดับแชมเปี้ยนชิพนะส่วนลิเวอร์พูลนี่เกรดระดับเกรด A นะเล่นในถ้วยใหญ่ๆทั้งนั้นนะมียูโรป้าเนาะไม่ใหญ่ แต่ก็ถือว่าใหญ่แหละนะสำหรับลิเวอร์พูลเล่นพรีเมียร์ลีกเล่น FA ครับ ยิงไป100แล้วนะเฉลี่ยนัดละ 2.5 ประตูเสียเฉลี่ยนัดละไม่ถึง 1 ลูกนะแต่ก็ถือว่าเยอะอยู่นะสำหรับลิเวอร์พูลนะหลังๆเสียประตูเกือบทุกนัดแหละไม่ค่อย clean sheet เลยส่วนทางเซาท์แฮมป์ตันตัวเลขในเกมรับถือว่าใช้ได้เลย 1.21 ตัวเลขในเกมรุก 1.95 แต่พอมาเทียบกับลิเวอร์พูลแล้วยังสู้ลิเวอร์พูลไม่ได้นะอ่ะเดี๋ยวไปดูอัปเดตตัวผู้เล่นกันหน่อย มาดูตัวเจ็บตัวแบนก่อนลิเวอร์พูลโอ้โหตัวเจ็บยาวเหยียดเลยตัวจริงทั้งนั้นเลยนะเทนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนโจเอลมาติปเดียโก้คานตาร่าโจต้าอลิซงเบเกอร์เคอร์ติโจนโซโบสไลแล้วก็ล่าสุดไลอันกาเวนบักนะที่เจ็บไปจากนัดชิงคาราบาวครับเนาะส่วนที่ยังไม่ฟิต 100% ก็มีนูเนสซาร่าเอนโดนะส่วนฝั่งเซาท์แฮมป์ตันจะมีลงสนามไม่ได้ 3 ตัวนะไลอันเฟรเซอร์รอสสจวตแล้วก็ ฮวนลาริออสนะก็ชื่อยังคุ้นๆอยู่นะเพราะเพิ่งตกชั้นไปฤดูกาลที่แล้วเท่านั้นเองสำหรับเซาท์แฮมป์ตันตัวเจ็บลิเวอร์พูลบานเลยนะต้องเอาตัวเยาวชนมาเล่นเยอะแน่ๆวันนี้อ่ะเดี๋ยวไปดู11ตัวผู้เล่นตัวจริงกันว่าจะมีใครลงสนามกันบ้างลิเวอร์พูล 4-3-3 นะโอ้โหดูจากรายชื่อหาตัวจริงแทบไม่เจอเลยตอนนี้ โกเป็นเคเลเฮอร์นะเซนเตอร์แบ็ก2ตัวเป็นโจโกเมสกับควอนซ่านะทางฝั่งซ้ายเป็นซิมิกาสทางฝั่งขวาเป็นแบดลี่ตรงกลางเป็นโนนี่แมคโคเนลคลาร์กโอ้โหไม่เคยได้ยินเลย3ตัวนี้ข้างหน้า3ตัวเป็นกอร์ดอนแดนแล้วก็คูมาร์ตเรียกว่า6ตัวบนนี่ไม่เคยได้ยินนะไอตัวกองหลัง4ตัวหลังนี่อาจจะลงสนามบ้างนะช่วงหลังๆนี่ควอนซ่าได้ลงบ่อยนะแบดลี่นี่ยืนแทนเทนมานานแล้วเคเลเฮอร์ได้ลงอยู่นะโกเมสก็ได้เล่นบ้างซิมิกาสก็พอได้เล่นนะแต่ไอ6ตัวบนนี่แทบไม่รู้จักเลยนะไม่คุ้นชื่อคุ้นหูเลยตัวเยาวชนแท้ๆเลยนะของ ลิเวอร์พูล6ตัวบนเนาะส่วนทางฝั่งทีมเยือนเซาท์แฮมป์ตันมาแผนเดียวกัน 4-3-3 นะโกเป็นบูซูนูเซนเตอร์แบ็กเป็นฮอลวูดบิลลิสกับสตีเฟนนะทางฝั่งซ้ายเป็นแมนนิงทางฝั่งขวาเป็นไควอลเกอร์ปีเตอร์ตรงกลาง3ตัวเป็นอาร์มสตรองชาวแล้วก็อาริโบนะข้างหน้าก็เป็นอาร์มสตรองอดัมแล้วก็อีดูเซ่นะชื่อยังคุ้นๆหูอยู่นะเพราะเพิ่งตกชั้นกันไปแล้วก็ไม่ค่อยได้ย้ายไปไหนเท่าไหร่นะมีที่ย้าย ดังๆของเซาก็มีเจมส์วอร์ดเพาตัวเดียวเนาะที่ย้ายไปอยู่กับเวสต์แฮมนอกนั้นก็ยังอยู่นะบูซูนูก็ยังคุ้นๆอยู่นะวอลเกอร์ปีเตอร์อาริโบเชอดัมอาร์มสตรองอะไรพวกนี้เนาะก็ยังเป็นตัวในระดับพรีเมียร์อยู่นะอ่ะเดี๋ยวไปดูราคาของคู่นี้กันหน่อยราคาของคู่นี้วันนี้เปิดมาให้ทางเจ้าบ้านลิเวอร์พูลต่ออยู่1ลูกสกอร์สูงต่ำอยู่3ลูกควบ3ลูกครึ่งเดี๋ยวจากข้อมูลทั้งหมดที่เราดูกันมาเนาะไปดูกันว่าวันนี้ Soccer Sniper จะเลือกไปทางไหนวันนี้ Soccer Sniper กัดฟันเลือกไปทางเจ้าบ้านลิเวอร์พูลนะโอ้โหลิเวอร์พูลต่อนี่คือต้องใช้คำว่ากัดฟันนะปกติไม่ต้องกัดฟันอะไรเท่าไหร่นะแต่พอมาดูตัวผู้เล่นนะในเกมรุกแผงมิดฟิลด์6ตัวนี่เป็นดาวรุ่งทั้งหมดนะแต่ก็ยังเชื่อในแผนของคล็อปอะว่าน่าจะพอเล่นกันได้นะกองหลัง4ตัวถือว่าโอเคใช้ได้อยู่ละนะเท่าที่มีนะไม่ใช่ตัวจริงทั้งหมดแต่ก็ถือว่าได้เล่นมาด้วยกันบ่อยแล้วอย่างควอนซ่าอย่างแบรดลีย์นี่ก็โชว์ให้เห็นแล้วว่ายืนพอที่จะเป็นตัวจริงได้เลยนะสำหรับ2ตัวนี้ส่วนตรงกลางกับข้างหน้านี่ก็ต้องดูความมุ่งมั่นของเด็กแหละนะระบบทีม คิดว่าใช้ได้แต่เทคนิคส่วนตัวมันอาจจะสู้ตัวจริงไม่ได้หรอกความเข้าใจเกมอาจจะสู้ตัวจริงไม่ได้แต่เรื่องความฟิตเรื่องความมุ่งมั่นไม่น่าจะเป็นรองตัวจริงนะสำหรับไอ้หนูทั้ง6ของ ลิเวอร์พูลนะยังจำชื่อไม่ได้เลยนะมีใครบ้างนะข้างหน้า6ตัวนะตรงกลาง3ตัวแล้วก็ข้างหน้าอีก3ตัวเจอกับเซาท์แฮมป์ตันในวันนี้นะเซาท์แฮมป์ตันฟอร์มไม่ค่อยดีจริงๆแหละ2นัดหลังสุดเล่นในบ้านแพ้มา2นัดรวดเลยแล้วนัดนี้มาเยือนแอนฟิลด์น่าจะยากนะลิเวอร์พูลถ้าสมมุติไอ้ข้างหน้า 4-5 ตัวเนี่ยมันทำอะไรไม่ได้นะคิดว่าคล็อปก็น่าจะมีโอกาสปล่อยดาร์วินนูเนสปล่อยกักโปปล่อยไอ้ ทาง ดีแอส ลงมานะก็น่าจะพอเปลี่ยนเกมได้ละ 3-4 ตัวนี้เนาะเพราะว่าคล็อปไม่อยากจะไปเหนื่อยในนัดที่2แน่นะเพราะว่าโปรแกรมของลิเวอร์พูลมันชุกจริงๆนะถ้าแพ้ก็แพ้เลยถ้าชนะก็นัดชนะเลยดีกว่านะลิเวอร์พูลไม่อยากจะไป rematch ที่เซนต์แมรี่อีกรอบคิดว่าวันนี้ลิเวอร์พูลน่าจะชนะแบบเบียดๆแต่ถ้าโชคดีจะหลุดไป 2-3 ก็อาจจะเป็นไปได้นะด้วยระบบของคล็อปเนาะวันนี้ราคาบาดใจหน่อยนะเพราะตัวสำรองเยอะจริงๆนะ แต่ว่ายังเชื่อมั่นในลิเวอร์พูลของคล็อปในยามเมื่อเล่นในแอนฟิลด์นะมีพลังทีเด็ดเสมอนะไม่ว่าจะเป็นชุดเล็กชุดใหญ่เนาะวันนี้อาจจะดูแพงหน่อยนะแต่ก็กัดฟันนิดนึงนะน่าจะได้เฮในช่วงท้ายนะวันนี้ลิเวอร์พูลต่ออยู่1ลูกผมให้เลือกต่อไปทางเจ้าบ้านลิเวอร์พูลสุดท้ายนี้ผมฝากไว้หน่อยไลน์ส่วนตัวของผม @scsn นะมีตัวแอดด้วยนะใส่ @scsn ก็แอดเข้ามาพูดคุยสอบถามทุกเรื่องเกี่ยวกับฟุตบอลได้หรืออยากทราบทัศนะของผมในคู่อื่นที่ไม่ได้เอามาพูดในคลิปเนี่ยก็แอดเข้ามาสอบถามกันได้เช่นเดียวกันส่วนคู่ที่เอามาพูดในคลิปเนี่ยช่วงเรียลไทม์ก่อนเตะผมก็จะอัปเดตราคาอัปเดตตัวผู้เล่นให้อีกทีเนาะว่ามีความเปลี่ยนแปลงความเคลื่อนไหวอะไรหรือเปล่าส่วนช่องทางในการติดตามผมนะมีทั้ง3แพลตฟอร์มของโซเชียลมีเดียเลยทั้ง Facebook ทั้ง YouTube แล้วก็ทาง TikTok นะใช้ชื่อเดียวกันเลย Soccer Sniper นะก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนช่อง Soccer Sniper เอาไว้หน่อยเนาะจะได้ไม่พลาดคลิปที่ผมทำมาฝากเป็นประจำทุกๆวันก็ฝากกันไว้หน่อยสำหรับช่อง Soccer Sniper เดี๋ยวนี้ผมลาไปก่อนพบกันใหม่วันพรุ่งนี้สวัสดีครับ